สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Helper Channel ผู้ช่วยเหลือเมื่อคุณเจอปัญหาคลิปนี้นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆมาแก้ปัญหาน้ำที่บ้านไหลเบาครับ เราจะทำยังไงให้น้ำมันไหลแรงขึ้น แล้วอันนี้นะครับผมทำก๊อกเอาไว้ล้างรถนะครับ ถ้าสายยางหรือน้ำของเราแรงนะครับ เราก็สามารถล้างรถได้สะอาดด้วยครับ เดี๋ยวไปดูวิธีการต่อท่อน้ำกันเลยครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมจะขอบอกก่อนนะครับว่าความคิดนี้นะครับ ผมนำมาจากทฤษฎีของการเกษตรนะครับ เพราะว่าทฤษฎีแอร์แวร์ตัวนี้นะครับ ที่เขาเรียกว่าท่อแอร์แวร์เนี่ยครับ เป็นท่อเพิ่มแรงดันอากาศ เพราะว่าเวลาน้ำมันมาเนี่ยครับ มันก็จะมีอากาศมาด้วย แล้วอากาศก็จะลอยขึ้นนะครับ จะลอยขึ้นด้านบนใช่ไหมฮะพอลอยขึ้นด้านบนก็ไปสะสมอยู่ในท่อเก็บอากาศนี้ เมื่อมันมีแรงดันมากๆ มันก็จะถีบน้ำเพื่อเพิ่มแรงดันลงมาด้านล่างครับ อันนี้นะครับผมได้เคยใช้กับท่อเมนใหญ่ๆนะครับ ที่ใช้ในสวนทุเรียนนะครับ ที่ว่าเราจะปั๊มน้ำแล้วเพิ่มแรงดันน้ำให้ไปได้ไกลขึ้นนะครับ ตอนนี้เราก็มาประยุกต์ใช้ในบ้านนะครับอ่ะมาดูวิธีการกันเลยดีกว่าครับ วิธีการอันนี้นะครับ เราก็มีท่อนะครับ ท่อน้ำของเราตามปกติท่อตามบ้าน ส่วนใหญ่ก็จะเป็นท่อสี่หุ่นครับ หรือว่าบ้านใครจะเป็นหกหุ่นหนึ่งนิ้วอะไรก็แล้วแต่นะครับ เราไปประยุกต์ใช้ได้หมดเลยทั้งในบ้านทั้งในสวนนะครับ การต่อแอร์แวร์แบบนี้นะครับ จะดีและได้แรงดันมากกว่าที่จะต่อแบบตรงกลาง ส่วนใหญ่เราจะเห็นแบบว่าตัดแล้วก็ทำท่อแอร์แวร์ขึ้นมาตรงกลางใช่ไหมครับ แต่ต่อแบบนี้นะครับ มีการทดสอบมาแล้วว่า ต่อแบบนี้จะให้แรงดันน้ำเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมที่ต่อตรงกลางแบบนั้นมาอีกหน่อยหนึ่งครับ เพราะว่านะครับเนี่ยสมมติว่าเราเป็นทางตรงนะครับ คืออันเนี้ยผมต่อให้มันสูงจากพื้นนะครับ มันจะได้ต่อได้ง่ายนะครับ สมมติว่าน้ำเรามาทางตรงนะครับ เข้ามานี่ปุ๊บอากาศขึ้นด้านบนนะครับ อากาศขึ้นไปเก็บในท่อด้านบน ท่อด้านบนนะครับ เราก็จะเพิ่มขนาด เพิ่มขนาดให้เป็นขนาดใหญ่ เอาไว้เก็บอากาศเนี่ยครับ นี่นะฮะเพื่อนๆไม่ได้ฟิกตายตัวนะครับ ว่าต้องใช้ขนาดไหน มันอยู่ที่แรงดันน้ำของเราด้วยครับ อย่างแรงแรงดันน้ำบ้านเนี่ย เราก็ไม่ต้องทำใหญ่มาก เนี่ยผมทำไว้ประมาณคืบหนึ่งนะครับ แล้วก็ น้ำมันก็จะลงมาด้านล่างครับ เราจะใช้สามทาง นะครับเพื่อนๆเนี่ยพอน้ำมาปุ๊บ เราจะใช้สามทางลงมาทางนี้ นะครับจะต่อสามทางแบบนี้ เพื่อที่ว่าให้อากาศขึ้นบนให้น้ำลงล่าง ถ้าต่อแบบเก่าก็คืออยู่ตรงกลางใช่ไหมครับวิ่งผ่าน อากาศขึ้นด้านบน เวลามันดันตัวลงมาเนี่ย มันก็จะดันไปทั้งซ้ายทั้งขวาแต่ถ้ามันดันแบบนี้มันจะมาส่วนใหญ่จะดันมาด้านเดียวด้านล่างนะครับ แล้วเราก็จะได้แรงดันน้ำเพิ่มขึ้นครับอันนี้ผมก็ ต่อออกแล้วนะเพื่อนๆก็ ดูหลักๆสามทิศทางตรง สามทางตัวนี้นะครับว่ามีน้ำเข้ามาตรงกลาง น้ำออกไปใช้ด้านล่าง อากาศอยู่ด้านบนจำแค่นี้นะครับ ส่วน ที่เราจะต่อไปใช้งานเนี่ยเราจะงอแบบไหนก็แล้วแต่ของเรานะครับ อันนี้ผมก็ ทำไว้แบบนี้ครับเพื่อนๆเดี๋ยวไปลองทดลองใช้งานกันเลยครับว่าน้ำประปา นะครับจะแรงได้ขนาดไหน เอ่อน้ำที่บ้านผมก็ไม่ค่อยได้แรงนะครับบางวันก็เครื่องทำน้ำอุ่นยังไม่ติดเลยคิดดูแล้วกันครับว่า มันเบาขนาดไหนตอนที่คนใช้เยอะๆนะครับ โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวไปดูกันเลยครับนี่ผมต่อก๊อกไว้แบบนี้เอาไว้ล้างรถครับ ผมก็จะเปิดระบบ แอร์แว นะครับตัวเนี้ยจริงๆไม่ต้องทำนะครับเพื่อนๆ คือผมจะทำไว้ เปรียบเทียบให้เพื่อนๆดูว่า เวลาเราเปิดกับเวลาเราปิดแรงดันน้ำมันต่างกันแค่ไหน อ่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยครับตอนนี้เราเปิดนะฮะ ปลายสายยางที่ใช้นะครับผมก็จะเป็นปลายสายยาง แบบที่ปรับหัวหมุนได้ นะครับ แต่ว่าผมไม่ได้ถอดสายให้ดูนะครับเพราะว่า มันรัดลวดไปแล้ว อันนี้ผมก็จะเปิดน้ำโดยที่จะปล่อยน้ำให้ออกตามปกติเลยครับ คลายออกสุด เดี๋ยวมาดู ผลกันครับว่า น้ำจะไปได้ไกลถึงไหน นี่ครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับ น้ำไปไกลมากเลยครับ เนี่ย เดี๋ยวนะครับผมต้องดูรถด้วยเพราะว่าฉีดไปบนถนน เนี่ยครับน้ำไกลมาก เดี๋ยวผมก็จะ ลองปิดนะครับ แรงดันเขาก็จะค่อยๆลดลงนะครับเพื่อนๆนี่ครับ ก็จะต่างกัน อยู่ไม่มากครับแต่ก็แรงกว่าเดิมจากตอนแรกมันเลยขีด ขีดดำที่ถนนนะครับ ตอนนี้ก็ถอยลงมานิดนึง เพื่อนๆก็ลองไปทำดูนะครับผมว่าเพื่อนๆต่อแล้วเนี่ยเพื่อนๆจะชอบในการใช้งานมากเลยครับล้างรถได้สนุกมากครับหรือว่าน้ำในบ้านเราเบานะครับเราก็ ต่อหรือทำแบบนี้นะครับหลังมิเตอร์หรือทางเข้าหลักของบ้านเนี่ย เราจะทำให้น้ำในบ้านของเราไหลแรงขึ้นครับ คลิปนี้นะครับก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยครับ ขอบคุณครับ